เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน บิวจักรพาน ลีน่าจังหลังไปคบกับหวยทิพย์คนก็ด่าเลวเต็มสิบใยหน้าหนา ด่าณวัฒน์แบบจัดเต็มไร้วิญญาหยุดบอกรักกลายเป็นหมาปากมอมมอมเจยิ่งศักดิ์ขอซักฟอกแม่ลีน่าแก๊งหมอดูจ้างดาราตัวผอมๆเพชรพันปีทำบิ๊กเอ็มนั่งตรมตรอมอีเจวีชอบพูดอ้อมคงแอบวีนรายการชื่อหลอกคนดังมานั่งเคลียร์ด่าลีน่านิสัยเสียไม่มีศีลดีแค่ด่าทุนสามัญนายทุนจีนนอกจากนั้นแค่กวนตีนแค่เอาฮาเขาว่าหล่อนซ้อนแผนการจ้องจับผิดใครมีข่าวหล่อนก็หยิบเอามาฆ่าด่าด่าด่าอยากโดนฟ้องนอนศาลาปากเชือดเฉือนแถมมุสาท้าคดีไหนเล่าเรื่องอีบิวตี้อีบิวจักเขาลือหนักมีคนรักชื่อสมศรีเป็นเพศหญิงแต่งนิยายขายดิบดีส่งผู้ชายขึ้นเวทีดงมายาอีบิวตี้อีบิวจักชักเงินเติบเห็นเมียแล้วโลภกำเริบชักอยากซ่าไงแม่งเลวแท้ไอ้ห่านไอ้ดาราส่วน เอฟ ซี ก็มีหมาและก็ควายรวมสองฝูงให้แม่งเดินจูงจมูกเรียกหมาเมารักกว่าลูกโง่ใช้ได้ปิดละครจนเข้าเส้นนะฝูงควายแท้กระดูกหนัง เอ็กซ์ วาย เอ บี ซี ดูแต่หนังไม่ฟังข่าวหรือสังเกตผัวซ้อมเมียทุกประเทศมีทุกที่หากเป็นข่าวเรื่องหลุดรอดไม่ตายดีเหล่าเพื่อนบ้านเอานิ้วชี้ตีทำไมชาวเน็ตถามยายตีเมียไอ้ผัวห่าคุยดีๆเอ่ยวาจาทำได้ไหมกินยาคุมใช้ถุงยางทำยังไงพอพลาดท่าเกิดท้องไส้เสือกลอยแพกูไม่เอาเด็กในครรภ์ไปรีดออกกูไม่ชอบเด็กลูกกรอกมึงไปแก้กูชื่อบิวคิวละครรอออนแอร์แฟนคลับกูจะร้องแงจะเสียใจอีน้ำหวานบ้านขายรถและล้อแม็กส่วนอีก้อยกล้วยเบรกแตกรวยฉิบหายอีส้มเช้งขายส้มตำพริกกระจายอีซาร่าชอบผู้ชายที่ขายตัวทุกคนที่กูเอ่ยมามีสองเขา เอฟ ซี กูหลงมัวเมาเรียกผัวผัวหากเขารู้กูมีลูกทิ้งกูชัวร์กูยังคิดหรือมึงมั่วเป็นชู้ใครอะไรนะจะเก็บไว้ไม่อยากฆ่าน้อยอีนี่ตบเข้าหน้าทนไม่ไหว ฟาดฟาดฟาดเข้าแผ่นหลังกองลงไป กระแทกโต๊ะหัวเลือดไหลไม่ใยดี เมียยกมือบอกอย่าตีมีลูกน้อยขอร้องละอย่าเตะต่อยเท้าขยี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิวจ๋าบิวคุณสามี เมียกลัวแล้วปล่อยสมศรีอย่าตีแรงกระทืบซ้ำย่ำเข้าหัวกลัวที่ไหน ไม้เบสบอลหวดเข้าให้ยามหน่ายแหนงโอ้ละหนอเคยไว้ใจกลับระแวงเด็กในท้องก็สาปแช่งพ่อระยำ คือเรื่องราวที่กูเล่าเป็นฉากฉากกูนั่งเทียนเขียนมาฝากพอขำขำใครจะรู้ไม่ได้อยู่ฝากประจำใช่ผีบ้านไอ้ใจดำไอ้หำควายแม่งเล่นหนังดังเหลือเกินไอ้บิวจักเหิมเกริมมากไอ้เหี้ยสักชอบลงหวายหนังนางทาสควรติดต่อพ่อยอดชายฉากเคี่ยนทาสคงสาดใส่สุดกำลังอยากทดลองสวมบทบาทฆาตกรแม่มึงเอ๋ยไอ้ไก่อ่อนหน้าพระถังแต่เนื้อแท้แม่งเป็นมาหน้าชิงชังเสือกสวดมนต์น้ำตาหลั่งน้ำตารินขึ้นเวทีเดินไปแล้วยอดมนุษย์ผมชื่อบิวบริสุทธิ์แสน virgin I'm sorry ที่ตีเมียเฮียทมินปล่อยเมียแท้งลูกดับดิ้นเด็กสิ้นใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่โกรธควายจะซื้อเต็งและโต๊ดส่งเสียงใส รองวดหน้าฟ้าจะเปิดเราเชื่อใจ เก้าเก้าศูนย์ บิวจำไว้ซื้อให้ทันตัดฉากมาที่คุณริวจิตสัมผัสและคุณเจนเห็นชัดๆมือทาบถันวิญญาณเด็กเกาะหัวบิวเจนยืนยันหนังชัตเตอร์อนาดันอนันดาแม่มึงเอ้ยเกาะไม่พอยังกัดหัว วิญญาณลูกด่าพ่อชั่วเลวกว่าหมา จากนี้ไปหลังทำแท้งตีมารดากูจะตามจะไล่ล่าไม่ปราณีไอ้ห่านบิวไอ้หิวแสงแย่งความรักแม่ตั้งท้องหวังฟูมฟักมึงขยี้กูรอเกิดหลายภพชาติหลายร้อยปีพ่อยใจหมาบาปบุญมีมึงคอยดู กูจะตามไอ้ เอฟ ซี ไอ้แฟนคลับใครรักมึงกูนั่งทับกูจะสู้วิญญาณแค้นแสนโกรธายืนหัวฟูส่วนอีบิวขนลุกสู้โดนดูแคลนแต่ละคืนแดกยาเม็ดยาซาแนกนอนเหงื่อแตกกำเข้าแทรกบาปแห่แหนบางเวลาแน่นหน้าอกหนักท้องแบนเหมือนผีเหยียบกดแน่นๆแสนกดดันนั่นคือเรื่องที่กูแต่งนั่งเทียนเล่าสนุกไหมแต่งเบาๆพอขำขันไอ้ห่านบิวหรือบิวจากจักรพันธ์นามสกุลสุขสำราญบ้าน เอ็กวาย อุ้ยตายแล้วบังเอิญมากกูอยากบอกช่องไทยรัฐข่าวเพิ่งออกเป็นข่าวร้ายเรื่องดาราทำร้ายเมียแต่ไม่ตายอุ้ยแย่แล้วยายมาคล้ายละครกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนุ่มกรรชัยเกาพุงพลุยใหญ่เรื่องจริงที่คนคุยมาเข้าหู ใยเหมือนกับละครทิพย์มูเตลูโทรสายด่วนหนุ่มสู่รู้ทุกเรื่องราวฮัลโหลเทสนี่พี่หนุ่มโหนกระแส น้องบิวครับลำแต่แต่เรื่องเมียสาวเชิญออกโหนอธิบายคนเลิกเดา หากพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราค่อยเจอกันดาราหนังเอาตีนไก่พาดหน้าผากหากพูดผิดจะลำบากห้ามหุนหันหยิบปากกาเดาคำถามเสือกรู้ทันพิดคำตอบคิดทั้งวันท่านผู้ชมเหล่า เอฟ ซี ก็รีบเข้าลาซาด้าซื้อของขวัญให้ดาราซื้อขนมซื้อลูกโป่งทำป้ายไฟรักโง่งมใครโพสต์ด่าตามถล่มถมน้ำลาย ใครร้องเอ๊ะแอบตั้งข้อสังเกตการมาแล้วมึงดาบประหารเตรียมฉิบหายไม่รู้เหรอว่าพลัง เอฟ ซี ควายมันยิ่งใหญ่ซื้อไม่ได้ควายเอเชียเหล่าผู้กล้าที่ดาหน้าเข้ามาโพสต์ถอยหลังวิ่งควายโคตรโหดควายตัวเตี้ยส่วนตำรวจสนธิกำลังคุยกับเมียปวีณามายืนเชียร์เกื้อการุณเขาว่าเธอเขียนนิยายขายได้ด้วยโม้หรือเปล่าแม่คนสวยชกข้ามรุ่นสามีเธอดังมากนะชอบทำบุญต้นสังกัดแสนว้าวุ่นสั่งพักงานเราจะช่วยคุณสมศรีผู้มีแผล ผัวแมงดาจะโดนแห่ไปประหารส่วนละครกลอนประสาทอย่ารำคาญเรื่องสมมุติสนุกสนานการละครเชื่อแม่งแค่ห้าสิบห้าสิบอย่าเต็มร้อยเดี๋ยวเหมือนแมทคนว่าถอยด่าจนหลอนส่วนสาวอ้ำขอโทษยังแม่บังออนแมทผิดเหรอโดนสั่งสอนร้อนเป็นไฟ หรือว่าจริงอ้างสายสืบอันลึกลับเหนื่อยจะเดาพอนะครับตามไม่ไหว เรื่องปากท้องหนึ่งหนึ่งสองอดข้าวตายไม่มีคนไปสนใจให้ราคาเพราะมามุงข่าวดาราประสาทแดกนี่แหละหนาคือความแปลกคือความบ้ากูสังเกตคนชอบเสือกข่าวดาราแบมตะวันจะตายหาไม่สนใจ ข่าวยูเครนเหลือท็อปนิวส์ที่คิดถึงเชียร์รัสเซียเป็นที่หนึ่งเห็นใช่ไหม นี่ก็แปลกยักเหยียบมดไร้หัวใจ กลับยกย่องมดหนาวตายบอกช่างมัน จบตอน บิวจักรพาน พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี